เตรียมตัวเลย
โดน
มึงแต่อย่าเข้าข้างลูกมึงมากอีสีพนมมือเลย
ผมเนี่ยมึงเป็นอะไรนะหมอมึงลนยังไง
เออ กูถึงไหนน่ะ น้ำโมยังไม่จบเลยเนี่ย
ยังนี่
พ่อพ่อครับ
อะ
ผมปวดเยี่ยว
เอาแล้ว เอาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ผ่านได้มาเกือบเช้าไอ้สัตว์จะมาโดนฉากนี้อ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย และฉากนี้แม่งเหี้ยยาวนานเลย
พ่อครับ ผมปวดเยี่ยว
จะเยี่ยวก็เยี่ยวลูกจะเช้าแล้วลูก อ่ะมา
ไปเยี่ยวที่ไหนอ่ะ
เยี่ยวตรงไหนก็ได้ไป
โอ้ยผมปวดเยี่ยว
มา ไอเด็กเหี้ยเอ้ยต้องพาไปเยี่ยวอีกแล้ว
พี่ปล่อยมันเถอะพี่มาทำขวัญนี่จะได้กลับบ้าน
เดี๋ยวลูกเยี่ยม
เออไม่เป็นไรหรอก มาเร็วๆเข้า
เดี๋ยวกูพาลูกไป
เดี๋ยวทักเออ
พาลูกไปเยี่ยวแป๊บ
จะทำอะไรครับเนี่ยขวัญน่ะ
เออ
ก็แป๊บนึงเดี๋ยวพาลูก
ไอ้โพมึงจะเยี่ยวตรงไหนมึงก็เยี่ยวไปเลย ทำขวัญเลย
เดี๋ยวหันหลังทำแล้วกัน
โอ้ย
มึงจะหันหลังทำได้ไงหน้าอยู่นู่น อะไรของมึงวะเนี่ย
ปวดเยี่ยว
นะโม
กูบอกแล้วอย่ากินเหล้า
ไอ้เหี้ยจะเยี่ยวก็เยี่ยว กูก็เก่งในเด็กเหี้ย
โอ้ยผมปวดเยี่ยว
โอ้ย
พ่อ พ่อผมปวดเยี่ยว
เก่ง นะโม
พ่อผมเยี่ยวเลยเปล่า
ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโตสัมมาสัม โอ้ยไอเด็กเหี้ยไปเยี่ยวตรงโน้น เออ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะ อ้าวไอ้เหี้ยสบายใจพวกมึงยัง เอาเลยจ้าเอาเลย เอาพร้อมเปียกจ้า เอาพร้อมหนาวด้วยอ่ะ พวกมึงต้องการอย่างนี้กูรู้สายตาพวกมึงอ่ะเอาจ้า เอาเลยจ้าเอาน้ำจ้าพาเอาน้ำอีกจ้า อย่าแต่ผมมามาเลย
เมื่อฟ้าสั่งแล้ว โอ้โห มึงก็ตดได้ทั้งคืนเนอะ